ไพลินยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วโอ้ไข่มุก โอ้ยหลงซื้อ <laughs> โอ้ยหลงซื้อน้องไข่มุกว่ามันใหญ่ไพลิน ใหญ่ไพลินนอนฟังพูน นี่ก็แม่พลอย นี่แม่พลอย แม่พลอยเขียวเอียง ยายไพลินอยู่ฝั่งนอน ไข่มุกอยู่กลาง แม่พีช ผักหวานโรตี นั่นนั่นนั่นไข่มุกยิ้มแล้วเอาไข่มุกยิ้มแล้ว ไข่มุกยิ้มเร็ว ไข่มุกยิ้มแล้วไข่มุกเร็ว อะยิ้มเร็วเร็วอะยิ้มแล้วไข่มุกยิ้มแล้ว ไข่มุกยิ้มแล้วพี่เจ็บ เจ็บเอ้ยไข่มุกยิ้มแล้ว อะยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเร็ว ยิ้ม เอาเอาก็ลูกหนีลูกหึ แม่เว้าน้ำปลาลูกหนี หันหลังใส่เลยว่ะน้องไข่มุกอะ หันหลังใส่กล้องเลย โอ้ยเขียดไปนอนฟังพุ่นเลย